สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันที่หกตุลานะครับ สองพันยี่สิบห้า วันนี้ก็เป็นต้นเดือนนะครับ ก็ มาดูข้าวนะครับ ข้าวเดือนตุลาก็เริ่ม ออกรวงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ออกหางใสแล้วนะครับ ก็น่าจะไม่นานเกินรอแล้วนะครับ จะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ลมแรงด้วยวันนี้ครับ ข้าวก็บางต้นก็กำลังตาก ดอกนะ ผมก็ออกมาถอนต้น ข้าวนกออกนะครับ ออกจากต้นข้าวครับ เดี๋ยวเขาจะปะปนกับต้นข้าวกับข้าวเม็ดเรานะครับ เดี๋ยวปีๆต่อไปเขาจะขยายพันธุ์เยอะก็ต้อง นำออกไปบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณสำหรับ ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับ บ่าวอีสานคนนี้ก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากครับผม ก็ขอ เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ